คนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ9ถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ จักรพรรดินีค่ะ ใบที่3ค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ ใครที่ยังไม่มีคนรักนะคะ มีโอกาสที่จะได้คู่ที่อายุมากกว่านะคะ แต่ถ้าใครมีคนรักอยู่แล้วนะคะ จะมีผู้ใหญ่แอบมาชอบหรือว่าแอบ มา รักใคร่นะคะ ดูว่าเมตตาเอ็นดูในฐานะลูกหลานนะคะ คุณได้ไพ่จักรพรรดินีนะคะ นั่นหมายความว่าในดวงชะตาของคุณนะคะ ในตอนนี้มีเทพผู้หญิงนะคะ คอยคุ้มครองดวงชะตาอยู่นะคะ ใครนับถือเทพผู้หญิงองค์ไหนนะคะ ก็ลองไปกราบไหว้บูชาดูนะคะ ซึ่งใครที่ยังไม่มีคู่และอยากมีคู่ก็ลองขอท่านดูนะคะ ก็จะสมปรารถนาในความรักนะคะ ในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ใครที่ติดขัดในเรื่องของการงานนะคะ ลองขอท่านดูค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะต้องเดินทางนะคะ ไปต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าการเดินทางของคุณเนี่ย อาจจะมีการเดินทางที่เป็นการเดินทางไกลนะคะ ในเรื่องของหรือว่าการเดินทางเนื่องจากการทำงานนะคะ ทำให้คุณนะคะมีความก้าวหน้าในเรื่องของงานนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับงานจากการเดินทางนี้นะคะทำให้คุณได้งานแล้วก็ได้รายได้ที่ดีกลับมาค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวัน พุธกลางคืนทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ